ครับ ผมจากใจครับ
ดาบรันสารคาม
สารคามครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมกี่วัน
วันนี้ วันนี้ยี่สิบเก้าครับ
อืมซ้อมซ้อมกี่วันซ้อม
ตอบ วันที่ยี่สิบเก้าครับ
<laughs> ซ้อมมาทั้งหมดอะกี่วันซ้อมมาทั้งหมดกี่วันหนึ่งสองสาม
ก็ นี่ครับ
อืมซ้อมเดือนหนึ่งได้ไหม
ใจครับ
เออแล้ววันนี้เราเจอกับ พร้อมรบ
ผม
อืมไฟต์ที่แล้วชนะเข้ามาเนี่ย
ดีใจครับ
วินวินเนี่ยไฟต์แล้ว
ใจแน่ครับ
อืม น้ำหนักเราเป็นไงวันนี้
น้ำหนักร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ
อืม เราสูงเท่าไหร่สูง
อ่ะอายุ ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
โอ้ปล่อยปล่อยให้ไหร่น้ำหนักปล่อยปล่อย กี่กิโล
ไป ติดต่อครับ
<laughs> เอา ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย เชียร์เราอ่า
ก็ ฝาก ขอพูดขอรัดเอฟจีครับ
เต็มที่นะ
จำหน่ายจัดใจครับใช่ไหมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม